บอกที่เป็นไง ทุกคนเงียบ ที่ถ่ายทำเรื่องราวของเกี่ยวกับเรื่อง โอ้ ตั้งจิตสงบ พระเจ้าในสนธิยิ่งมั่นขึ้น ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรับทราบว่าด้วยบุญบารมี การปฏิบัติธรรมที่ข้าพเจ้าทำมาตลอด ทั้งชีวิตนี้และชีวิตที่แล้ว การปฏิบัติธรรมข้าพเจ้าและบุญกุศลที่ทำ ขอบุญกุศลนี้ จงฝ่าไปให้คุณชูวิทย์กมลวิศิษฏ์มารับ แล้วหากว่าคุณชูวิทย์ ยังมีโอกาส ที่จะหาย ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลให้คุณชูวิทย์ ได้หาย ข้าพเจ้าขอมอบสิ่งนี้ โอเคไหม
พวงมาลัยพวงมาลัยพวงมาลัย
ยกยกยก
พี่ ขอบคุณที่พี่ยัง ให้ อวยพรผมแล้วก็ ขอให้พี่เจริญเจริญ และให้พี่มี กำลังใจที่เข้มแข็ง แล้วก็ช่วยปราบไอ้พวกมาร ต่างๆผมขอให้พี่ได้ทำหน้าที่นี้ให้คนไทยสังคมไทย ส่วนผมนั้น ปลายทางแล้ว
ไม่
ก็
ชีวิตยังต้องอยู่ต่อ
ก็ขอให้
ชูวิทย์เป็นคนมีคุณูปการต่อสังคม ไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งแล้วพี่คิดว่าประชาชนทั้งหมด
ขอให้
เขาซาบซึ้งในสิ่งที่ชูวิทย์ทำแล้วทุกคนทุ่มเทกำลังใจให้ชูวิทย์ให้ให้ พี่บอกมานานแล้วตั้งแต่ออกรายการว่าพี่ลืมไปแล้วพี่รู้แต่ว่าชูวิทย์เป็นน้องพี่ บอกไม่ต้องมาขอโทษพี่มาให้พี่กอด เท่านั้นเป็นสิ่งที่พี่ต้องการที่สุด
ผมผมมาถูกวันพอมาวันนี้พี่ไม่ด่าผมแน่นอน
ไม่โถ่เอ้ย
เชิญข้างในครับเชิญ
เองจำแล้วเองก็เคยมาหาพี่วันเกิด
จำได้
มาเขาก็พาไปแล้วก็เอาเอาเก้าอี้
นั่งไหมครับ นั่งเนี่ยนั่งนั่งมีมีโซฟา
หาพี่สนธิ พี่สนธิก็ได้ พูดไปหมดแล้ว ผมมาให้กำลังใจ แล้วก็มากราบ ขอโทษ ต่างคนต่างก็ทำหน้าที่ ผมเองในฐานะรุ่นน้อง ทั้งวัยวุฒิทั้งคุณวุฒิ แล้วก็เป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนอัสสัม ศรีราชา วันนี้ในฐานะที่เป็นวันเกิดของพี่สนธิลิ้มทองกุล พี่สนธิทำประโยชน์ ให้กับสังคมไทย มากมายมหาศาล ยากที่ใครจะทำ ผม อยู่ในช่วงปลาย วันนี้ผมก็ มาอวยพร ให้กำลังใจพี่สนธิ สิ่งใดที่ผมล่วงเกิน สิ่งใดที่ผมพูดพลั้งไปด้วย กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ก็ผมขอให้พี่สนธิให้อภัยน้อง เพราะผมไม่ได้มี เจตนา ก็ อย่างที่พี่สนธิพูด วันนั้น มีความเห็นไม่ตรงกัน แต่มันก็เป็นเรื่อง
พวกคุณต้องเข้าใจก่อนนะ ว่าคุณชูวิทย์เนี่ยมีคุณูปการต่อประเทศชาติมาก คุณชูวิทย์ได้ทำอะไรต่ออะไรหลายอย่าง โดยคุณชูวิทย์เอาชีวิตตัวเองเข้าไปเสี่ยง ถามว่าคุณชูวิทย์มีประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองไหมมีมาก พูดด้วยความสัตย์จริง ผมเนี่ยลืมเรื่องความขัดแย้งระหว่างคุณชูวิทย์กับผมไปเรียบร้อยแล้วผมลืมจริงๆนะ ชูพี่ไม่โกหก คือจะมาหาให้พี่อภัยเองเนี่ยพี่อภัยเองได้ยังไงก็กูลืมไปแล้วอ่ะ ใช่ไหม อภัยนี่มันมีความหมายแต่เป็นห่วงตลอดเวลา นั่งนั่งกินข้าวอยู่ก็จะพูดว่าเฮ้ยได้ข่าวชูวิทย์ว่าสุขภาพเป็นยังไง ตลอดเวลาวันนั้นเจอสรยุทธ สุทัศนจินดาที่งานศพของโสภณ โฮมการสรยุทธเขาพูดชัดเจนแล้วก็บอกว่า พี่ ผมไม่ได้เชียร์โจ๊กนะ แต่ผมเป็นเพื่อนชูวิทย์สรยุทธเขาเป็นนักเลง บอกแล้วชูวิทย์เป็นยังไงเขาก็บอกว่าอาการก็ทรงๆนะข้อแรก ข้อแรกเข้าใจกันดีนะฮะว่าคุณชูวิทย์เป็นคนที่มีคุณูปการ ข้อที่สองความขัดแย้งอย่างที่ชูวิทย์พูดเนี่ยมันสวมหมวกคนละใบ มันเป็นหน้าที่แต่ละคนต้องทำไปแต่ไม่ได้โกรธเคืองกันถึงขั้นจะต้องฆ่ากันให้ตาย ข้อที่สาม พอคุณชูวิทย์บอกฝาก นาย
สันทนะ
สันทนามาว่าคิดถึงผม ผมก็โพล่งไปบอกเฮ้ย มันก็มีเบอร์พี่นี่หว่า ทำไมแม่ไม่โทรหาพี่วะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วก็บอกว่าหลังจากนั้นก็มีอีกสักชั่วโมงนึงบอกชูวิทย์จะมาขอโทษพี่ พี่บอกเฮ้ย ไม่ต้องมาขอโทษกู มาให้กูกอด เพราะมันเป็นน้องกู ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นรุ่นน้องและรุ่นน้องมากด้วยเพราะผมปีนี้เจ็ดสิบแปด ชูวิทย์เพิ่งจะหกสิบต้นๆแต่ผมก็รักเขาเหมือนน้องจริงๆแล้วผมก็เชียร์สมัยที่เขารบกับสันสรุตานนท์เนี่ย ผมช่วยเชียร์เขาตลอดเวลาอะไรผมทำให้เขาได้ผมทำให้เพราะผมรู้ว่าเขาโดนรังแก นะ และเป็นวันนี้เป็นวันที่พี่และน้อง กลับมาคืนดีกันไม่ไม่ต้องคืนดีมาเจอกันแล้วก็ดีใจ นะแล้วผมก็เชื่อว่า ประชาชนทั่วประเทศที่ดูข่าวนี้ เห็นเรื่องนี้ มาร่วมมือกัน กำหนดจิตกำหนดใจขอให้คุณชูวิทย์หายจากโรคภัยไข้เจ็บ นะฮะ เมื่อกี้ที่ผมกอดชูวิทย์นาน พอบอกให้ชูวิทย์ นิ่งๆนะทำใจสงบ พี่ภาวนาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ด้วยบุญบารมีที่พี่ทำมาในชีวิตนี้ กุศลผลบุญที่ทำมานะการทำทานมาในชีวิตนี้การปฏิบัติธรรมในชีวิตนี้ขอมอบกุศลผลบุญนี้ให้กับชูวิทย์ แล้วขอให้ อาการชูวิทย์ ดีขึ้นเรื่อยๆ นั่นคือสิ่งที่ผมพูดชูวิทย์ไม่เชื่อถามเขา วันนี้ไม่มีอะไรเลยพี่กับน้องคุยกัน ก็ทักทายกัน และอะไรที่ผมเคยล่วงเกินชูวิทย์ไปผมก็ขอโทษชูวิทย์ไปด้วย มีวันนี้วันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของวันรำลึกความหลังเก่าๆความหลังเก่าไม่มีอีกแล้ว มีแต่ความเป็นพี่น้องกันวันนี้ แล้วมีแต่ว่าจะช่วยกันยังไงบ้างซึ่งกันและกัน คุณชูวิทย์เขาขอร้องให้ผมทำงานหนึ่งสองสามสี่ผมให้ สัจวาจากับคุณชูวิทย์ ต่อหน้าสื่อมวลชน ว่าผมจะเดินหน้า ทำตามที่คุณชูวิทย์แนะนำและเป็นสิ่งที่ผมต้องการทำอยู่แล้วคือขับไล่คนชั่ว ไม่ให้มันมีที่ยืนในสังคม นะคุณชูวิทย์ ไม่ต้องการเอ่ยชื่อแต่ผมรู้ว่าพวกเราก็คงจะรู้ว่าไอ้คนชั่วคนนี้คือใคร นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทั้งหมดก็มีแค่นี้คุณจะถามอะไรถ้าไม่ถามก็จบ
ตามสูตร
ผมไม่ยุ่งแล้วไอ้ไอ้ไอ้หมอนี่นะเอาคุณก็คอยดูเหตุการณ์ก็แล้วกันนะฮะความยุติธรรมนั้น มันเหมือนพระอาทิตย์ ถึงเวลาที่มันจะต้องขึ้นมันขึ้น พอมันขึ้นมาแล้วเนี่ยไอ้แสงแดดเนี่ยมันจะฆ่าผีร้าย โจรร้าย ไอ้ตัววรนุชซึ่งซ่อนความเลวความทรามของมันเอาไว้ และจะถูกแสงแดดซึ่งเป็น มนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์เผาผลาญจนไหม้เป็นจุด นะฮะส่วนเขาจะโดนหมายจับหรือไม่นั้นเป็นเรื่องเวรกรรมเขาต้องรับไป ผมไม่สนใจ ผมเป็นเพียงแต่ภาวนาว่าถ้าเขาโดน ผมภาวนานะผมไม่ได้รู้ว่าเขาจะโดนหรือไม่โดนนะ ผมภาวนาว่า ขอให้เขา ไม่ได้ประกันตัว เพราะคนอย่างนี้ประกันตัวออกมาแล้วเนี่ย ประเทศชาติวุ่นวาย นะ นั้นน่าจะถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องถ้า ถูกติดคุกแล้วไม่ได้ประกันตัวจะได้หยุดยั้ง การเผยแพร่ fake news ข้อมูลร้ายๆในโซเชียลมีเดีย ผมอยากดูว่าถ้ามันไม่ได้เล่นโซเชียลมีเดียสักสองสามเดือนสี่เดือนห้าเดือน ถ้าเขาไม่ประกันตัวนี่ก็เจ็ดฝากใช่ไหมชูวิทย์ เจ็ดฝากนี่แปดสิบสี่วัน แปดสิบสี่วันท่านต้องอยู่ในคุกนั้นไม่มีโซเชียลมีเดีย จะโกหกอะไรต่อไปกับประชาชน นะผมพูดเพียงแค่นี้ แล้วผมเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วแล้วพูดในรายการผม ผมเตือนนายสิทธาเบี้ยบังเกิดว่า ถ้าคุณจะเล่นกับผมผมจะไปสุดซอยแล้วผมไม่ถอย ผมไม่ถอยจริงๆแต่เอาเถอะช่างมัน วันนี้ นายสิทธาจะลงนรกที่ไหนช่างหัวมันเป็นเรื่องของพี่สนธิกับน้องชูวิทย์ จะต้องมานั่งคุยกัน
เขามีเพื่อนแล้วพี่สิทธา
ทนายเดชามันก็เป็น เป็นคนที่มันมัน เกาะกระแสแล้วก็พลิกไปพลิกมาตามประเด็นของมันเอาเป็นว่า เรื่องของทนายสิทธาจบเพียงแค่นี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ พระอาทิตย์ที่ขึ้นด้วยความยุติธรรมที่ส่องสาดมา จัดการกับเขาดีกว่า ผมไม่ต้องแช่งเขาหรอกผมว่าเขาต้องเป็นไปตามกรรมที่เขา มีเจออย่างแน่นอนที่สุดนะโอเค
โอเคครับ